ให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงว่า เออหลังจากที่เป็นข่าวไปแล้วเนี่ย เห็นได้ยินว่ามีคนมาบอกทางน้องว่า ให้ระวังตัวให้ดีจะถูกทำร้ายร่างกาย อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงครับ
คือเมื่อวานนี้ค่ะ ตอนประมาณสามโมงเช้าค่ะ หนูกำลังขายของอยู่ และทีนี้มีแม่ค้าด้วยกันนะคะเขาหวังดี เขาก็ขี่มาบอกว่า มันมาบอกว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่จ่ายมัน มันก็จะมายิงอะค่ะ มาทำร้ายร่างกายมายิงเอาอะค่ะหนูก็เลย
อันนี้มีคนมาบอก
ใช่ค่ะ เป็นแม่ค้าในตลาดมาบอกอะค่ะ
อื
หนูก็เลยกลัวกันค่ะ
ม
เพราะว่าที่ร้านก็มีแต่ผู้หญิงอะค่ะ
อืม
อยู่กันสองคน ทีนี้หนูก็กลัวมาทำร้าย ทีนี้แล้วเมื่อวานนี้หนูก็เครียดด้วยคือปัญหาหลายเรื่องไหนจะเงินไปคะซื้อกับพงกับข้าวแล้วก็เครียดอะค่ะ ก็เลยคิดอยากฆ่าตัวตายค่ะเมื่อวานนี้
อืม
เพราะปัญหามันหลายเรื่องอะค่ะ
แล้วถามนิดนึง ในส่วนของหนี้เราเนี่ย เราจะทำไงจะใช้เขาไหม
หนูก็จะใช้คืนค่ะ แต่หนูขอเวลาให้หนูเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อน ให้หนูมีก่อนนะคะ
อืม
คือว่าไม่หนูไม่คิดจะโกงอะค่ะ คือหนูจะใช้คืนทุกคนละค่ะ แต่ขอให้หนูมีเวลาหาเก็บได้เยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะเริ่มทยอยคืนให้อะค่ะ
วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เก็บเงิน
ก็ขอให้เห็นใจพวกหนูมั่ง คือว่าถ้าเกิดหนูมีหนูก็จะให้ค่ะ แต่ตอนนี้คือพวกหนูยังไม่พร้อมกัน ยังไม่ค่อยจะมีกัน หนูขอเวลาสักหน่อยนึง ให้
มีอะไรอยากจะฝากถึงวิธีการเก็บเงินของพวกนี้ไหม
คือถ้ามาเก็บก็จะให้มาพูดกันดีๆอะค่ะ ไม่ใช่มาขู่มาเป็นมาเฟียขู่ฆ่ากันอย่างนี้อะค่ะ
อืม เรากลัวไหม
กลัวค่ะ กลัวมากด้วย